สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ Control นั่นเอง เกมซีรีส์ใหม่ที่เราจะเล่นกันนะครับ เนื้อเรื่องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย
Fair warning.
ขอเตือนก่อนนะ
This is gonna be weirder
มันจะอาจ จะฟังดูพิลึกกว่าปกติ
than usual. Can't be helped.
แต่ก็ช่วยไม่ได้แล้วกัน
You called me.
เขาเรียกฉันมา
So here I am.
ฉันก็เลยมา
I know I shut you out sometimes.
ฉันรู้ว่าบางครั้งฉันก็ปิดกั้นคุณ
I'm always glad to hear from you.
ฉันดีใจ เสมอที่ได้ยินจากคุณนะ
It's just that
มันก็แค่
I get my hopes up.
ทำให้ฉันมีความหวังมากขึ้นน่ะ
So many times it's led to nothing.
หลาย ครั้งก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
I found nothing.
ฉันเจอเข้ากับอะไรบางอย่าง
It's like
มันเหมือนกับว่า
we live in a room
เราอยู่ในห้องห้อง หนึ่ง
and there's a poster on the wall.
แล้วก็มีโปสเตอร์แปะอยู่หลังกำแพง
We stare at it and we think that's the whole world.
เราจ้องไปที่ มัน แล้วเราคิดว่านี่คือโลกทั้งใบ
The room
ในห้อง
and the poster.
และโปสเตอร์
The picture's something nice.
ภาพเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม
A landscape, a famous person.
ทิวทัส บุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
Like in that movie,
เหมือนในหนังเรื่องนั้น แหละ
what is it called?
มันเรียกว่าอะไรนะ
The prison movie.
หนังคุกงั้นเหรอ
The room's a cell,
ห้องนี้เป็นห้องขัง
and the picture, it's
แล้วก็ภาพที่แตกต่างกันไปใน แต่ละคน
different for each of us. It can be beautiful
มันอาจจะดูสวยงามหรือน่ากลัว
or terrible.
พวกเราทุกคนล้วนแต่ก็อัศจรรย์ใจ
We're all transfixed. But it's all a lie.
ล้วนแต่เป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น
Something to distract us from the truth.
สิ่งที่ ทำให้เราไขว้เขวจากความเป็นจริง
They're lying to us.
พวกเขากำลังโกหกเรา
We're lying to ourselves.
เรากำลังโกหกตัวเอง
The room's not the world.
ห้องเหล่านี้ไม่ใช่โลก
The world
โลกยิ่งใหญ่กว่า
is much bigger and much
และแตกต่างมากกว่านั้น
stranger. There's a hole hidden behind that poster that leads to the real world.
มีโพรงที่ซ่อน อยู่เบื้องหลังโปสเตอร์ที่นำไป สู่โลกแห่ง ความจริง
We all feel safe in that room.
เราทุกคนรู้สึกปลอดภัยในห้องนั้น
But sometimes,
บางครั้ง
sometimes something falls out from behind the poster.
ในบาง ครั้งนะ บางอย่างก็คืบคลานออกมาจากด้านหลังโปสเตอร์นั่น
And the ones that see it happen
แล้วคนที่เห็นสิ่งที่เกิด ขึ้น
freak out
มักจะตื่นตระหนก
and try to forget what they saw.
และพยายามลืมในสิ่งที่เขาได้เห็น
I'm here.
ฉันอยู่นี่แล้ว
Why did you bring me here?
คุณพาฉันมาที่นี่ทำไม <coughs> มาละ
Hello?
สวัสดี
Anyone here?
มีใครอยู่ไหม โอ้ข้างนอกคือคนเดินเยอะนะ ทำไมนี่มันดูมืดมนจังวะ อะไรเอ่ย เอกสาร ค่อยอ่านที่หลัง อ่านที่หลัง โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไร เรามาทำอะไรที่นี่กัน เราหลอกเป็นคนเรียกนาง
This seal.
ตาประทับ นี่
I saw it a long time ago.
ฉันเห็นมันเมื่อ นานมาแล้ว
I keep seeing it in my dreams.
ฉันยังเห็นมันอยู่ในความฝันของตัวเอง หลอกหลอนว่ะ <coughs> อ๋อ ระหว่างวิ่ง อ๋อ โอเค กดชิปวิ่งได้ อันนี้อะไรเอ่ย ห้องน้ำ Let's go
Federal Bureau of Control.
สำนักควบคุมกลางเหรอ
All these years I've been looking for them, and they were hiding in plain sight.
หลายปีมานี้ฉันตามหาพวกมัน และพวกมันก็ซ่อนตัวอยู่ในสายตาฉัน นี่ไง เราก็เจาะลึกเข้ามา โอ้ ไม่ได้เอกสารให้เก็บไหม <coughs> อะไรเอ่ย เอกสาร เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
Hello?
โอ้ ลุงว่ะ ปลอดภัยไหมเนี่ย คนธรรมดาที่ไหนจะมาทำอะไรแบบนี้
Hey,
ลุง เฮ้ยขอโทษนะ
excuse me.
There you are.
นั่น ไง
Here about the job.
จะมาเรื่องงานสินะ
Janitor's assistant.
ฉันผู้ช่วยภารโรง
You need to go to the interview.
เธอต้องไปสัมภาษณ์งานก่อน
Go that way to the...
ตรงขึ้นลิฟต์ไปได้เลย
Thanks.
ขอบคุณค่ะ
Elevator that way.
ขึ้นลิฟต์ทางนั้นเลยสินะ เข้าใจละ
Very good. I'm
เยี่ยมมาก ผมชื่ออาตี เป็นภารโรงนะ
janitor by You'll work for me.
เธอต้องทำงานให้ ผม
You can say I said
จะบอกว่าผมส่งคุณมาก็ได้
if they don't hire
ถ้าพวกเขาไม่จ้าง มันก็จบแค่นั้นแหละ
helvet. There be work for the axe.
มีงานที่ต้องใช้ขวานอยู่นะ
Take them behind the sauna.
มันอยู่หลังห้องซาวน่า โอเค
I've done enough night shifts on the job to know the
ฉัน ทำงานกะดึกคนเดียวมานานมากแล้ว
come off weird.
พอจะรู้ว่ามันทำไง
Ahti the janitor is a friendly face in my book.
ในประเทศ ของฉันอาตีเป็นคนที่มีใบหน้าที่เป็นมิตร
Better than somebody with no face at all.
ก็ยังดีกว่าไม่มีหน้าแหละนะ
Think about it.
Silent Hill เหรอ
But that said, I know what he's thinking.
นั่นก็บอกอยู่แล้วฉันรู้ว่าเขา กำลังคิดอะไรอยู่
If there's an ex-murderer around,
ถ้ามีใครเป็นนักฆ่าด้วยขวานอยู่แถวนี้แล้วก็นั่นแหละคือความตาย
that's it.
ห้องซาวน่าอยู่ไหนครับ ไป ขึ้นลิฟต์ไปสัมภาษณ์งาน
And the poster. I was 11 years old the first time I saw behind the poster.
ฉันอายุ 11 ขวบเป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นหลังโปสเตอร์ นั่น
They told me I imagined it.
พวกเขาบอกกับ ฉันว่าฉันจินตนาการไปเอง
I've been trying to pull it down ever since.
ตั้งแต่นั้น มาฉันก็พยายามจะดึงมันลงมาให้ได้
Will you help?
คุณจะช่วยฉันไหม Control อ่ะ
Did I lose you there for a moment? You know what's on my mind.
โอ้อะไร รู้ไหมฉันกำลัง คิดอะไรอยู่
My baby brother,
น้องชายของเล็กน้องชายของเล็กฉันเองดีแลน
Dylan. 17 years since the men of this bureau took him.
17 ปีนับตั้งแต่คนของสำนักงานนี้เอาตัวเขาไป โอ้มีน้องชายด้วยว่ะ เสียงอะไร อันนี้เหรอ มันปิดไม่ได้ดิ ด้านซ้าย ด้านซ้ายไม่มีอะไรนะ มีจดหมาย อะไรเอ่ย อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงมาจากห้องนี้ว่ะ มีอะไร
Shit.
โอ้โห เสียง ปืนเหรอวะ
Shit, shit, shit.
เวนเอ้ย
You want me to pick it up?
ปืนจริงด้วย
The murder weapon? Really?
เดี๋ยวหยิบขึ้นมาเถอะ สับตา คณะกรรมการ พีระมิดคุยกับเราเหรอ ใบสมัครจะได้รับการดำเนินการ นั่นแหละโปสเตอร์
Objects of power
วัตถุแห่งมวล
can cause or be results of AWEs, altered world events, intrusions
พลังสามารถก่อให้เกิด หรือเป็นผลจากเหตุการณ์ของ AWE การบุกรุกต่อความเป็นจริงที่รับรู้ได้
upon the perceived reality. Now,
ในตอนนี้
the service weapon is, of course, a prime example
ปืน service เป็นตัวอย่างที่สำคัญของ OOP
of an OOP, a very
อันทรงพลังที่ฝังแน่น ใน DNA ของสำนักงาน
powerful one.
เป็นองค์ประกอบสำคัญในโปรแกรมผู้สมัครหลัก
Ingrained in the Bureau's DNA, a key component in our prime candidate program.
ของเราด้วย
Come out of that Russian roulette winner, and
ออกมาจากรู เล็ตรัสเซีย
you're it.
คุณเป็นผู้ชนะแล้ว เฮ้ยเหมือนปืนกำลังทดสอบเราใช่ปะต้องเป็นแบบ ผู้ทดสอบเท่านั้นถึงจะใช้ได้
Look at this place.
ดูที่นี่สิ
Am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย มิติปืนเหรอ เหมือนเท่าที่พีระมิดพูดมามันบอกว่าต้องเป็นผู้ถูกเลือกเท่านั้น ปีนไปปีนได้ไหมเนี่ยอ๋อปีนได้ปีนได้ กระโดด ตัวอะไรอะ โหดูง่อยจังว่าตัวอะไรวะเนี่ยกด V นี่ไงปืน
Some gun.
ยิงขึ้นมาเพื่อน อุ้ย สู้มือว่ะมันสู้มือว่ะ
Okay. Now I have a gun.
เอาละ อ๋อนี่ไง โอ้โหนัดแรกก็เฟลเลย ตาย โอ้บางทีก็เล็งโดนแต่กระสุนมันไม่โดนอ่ะมันเหมือนมันมีระยะเผื่อด้วย โอเค เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน เอช เฮ้ยนี่ไง อึดหรออึดหรอ ตายดิโหอึดเกิน เอาระยะประชิดนี่เอาระยะประชิดไป โดนหัวเอ้ยอย่าใกล้อย่าใกล้ โดน เดี๋ยวเองแล้วเพื่อนเอ้ยถอยไปถอยไป เฮ้ยมันมีปืนมันมีปืน หนึ่งสอง หัวเอาไม่โดนหัวไม่โดนเอ๋ย เฮ้ยไอ้นี่ห้าวห้าวห้าว โอเคเสร็จแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง เอาว่ะได้รับถูกเรื่องละ ขอแสดงความยินดีผู้อำนวยการ
Something's coming.
บางสิ่งกำลังคืบคลานเข้ามา
This threat.
ภัยคุกคามนี้
An attack.
การโจมตี
Duty as director.
หน้าที่ของผู้อำนวยการ
Keep the Bureau safe.
ต้องทำให้สำนักงานปลอดภัย
Did you hear that?
คุณได้ยินไหม
It's the dead man.
มันเป็นภัยคุกคามมันเหรอ
Right after the
ทันทีที่พันธมิตรพูดกับฉัน แล้วมันเป็นแค่เสียง
and it was just noise, and I understood everything.
แล้วฉันก็เข้าใจมาทุกคำเลย
And this gun's alive.
ปืนนี่กับมีชีวิตขึ้นมา เนี่ย
You know what?
คุณรู้อะไรไหม
I'm happy.
ฉันมีความสุข
Happy to be here.
มีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่
Things have quieted down outside.
ข้างนอก งั้นเงียบแล้ว
Is it safe to go?
จะปลอดภัยไหมนะ ก็น่าจะไม่ปลอดภัยแล้วแหละดูทรง พระเจ้าช่วย โอ้โห
You can't let this happen.
อะไรวะเนี่ยเกมผีเหรอฮัลโหล
This happen. This happen. You can't let this happen.
เฮ้ยมันเขาเอาผู้หญิงจริงๆมาแสดงด้วยเหรอ อะไรอ่ะ
You can't let this happen.
จะปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้
You stopped it.
คุณต้องหยุดมันนะ
<laughs> You... Oh, thank you. That was...
อะไรอ่ะ มันควบคุมเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เนี่ย ปล่อยไป ยังไม่ตาย เหลือเองแล้วเพื่อน โอเค อันนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ทางนี้ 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 สรุปไอ้ขวานซาวหน้านี่มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮอตไลน์ สายสื่อสารที่ปลอดภัย เฮ้ย อะไรวะน่ะ มันภาพอะไรของมันวะ ถึงฮอตไลน์ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร โผล่มา โผล่มา เฮ้ย เอาซ้ายมาก่อน
Okay.
ตาย เอ้ย อีกคนหนึ่ง เรียบร้อย ทำไมหน้ามันสั่นอย่างนั้นล่ะ มันโดนควบคุมเหรอวะน่ะ เรียบร้อยฮะ สุดท้าย ยิงไม่โดน หมดยัง หมดละ โอเค ประตูซ้ายมือ เฮ้ย แต่อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เปิดได้ สีเขียว อ่ะ โอ้ใครลอยอยู่วะเนี่ย มีกล่องฮะ ได้อะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เอกสาร โอเค เราลองไปประตูใหญ่กัน อะไรเอ่ย Central โห แดงอะ
The hissing sound that
ฝ่ายบริหาร พวกอิสมันพยายามจะบุกรุก
The hiss.
ฮิสเหรอ
Burrowing into everything in this place.
ซึมซับทุกสิ่งใน ที่แห่งนี้
Is the hiss your enemy?
พวกฮิสเป็นศัตรูของคุณ
All right.
โอเค
Our.
เป็นศัตรูกันแล้ว ก็ซัดดิวะถ้างั้น เฮ้ย ตัวใหญ่ เดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อน เดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อน จะได้เหลือมันตัวเดียว เฮ้ย ยิงไม่โดน เฮ้ย ระเบิด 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 หลบก่อน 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 อุ๊ย เฮ้ย เอาตัวเล็กก่อน เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมันจางวะ โอเค เหลือเองคนเดียวแล้วเพื่อน เหลือเองคนเดียวแล้ว รัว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  ไปไหนละอ๋อเนี่ย สตัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรียบร้อย ต้องชำระล้างสุด ชำระล้างเหรอ จุดควบคุม ต้องชำระล้างจุดควบคุม ยังไงอ่ะ
Cleanse the control.
อ๋อนี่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 
What does that mean?
หมายถึงอะไรกันแน่เนี่ย
Fix it.
อ๋อ นี่ไง โห ห้องมันบิดเบี้ยวอ่ะ อันนี้เหมือนกับว่าตัวละครกำลังคุยกับเราอยู่เลยนะคะ
Holy shit. You did it.
โอ้บ้าจริงคุณทำได้ เราทำได้แล้ว อะเสียงใคร ได้ยินฉันไหม
Are you with us?
นี่เหรอ
With the Bureau?
ไหน
Are you still... I can't tell you how happy I am to talk to somebody.
ฉันบอก ไม่ได้เลยว่าฉันมีความสุขแค่ไหนที่ได้คุยกับใครสักคนหนึ่ง
The feeling's mutual.
รู้สึกเหมือนกันเลย
I'm Pope, Emily Pope,
ฉันโป๊ปนะ เอมิลี่โป๊ปผู้ช่วยของดร.ดาร์ลิ่ง
Dr. Darling's assistant. My turn.
แต่ฉันแล้วสินะ ฉันควรจะโกหกดีไหมเนี่ย
Jesse Faden.
เจสซี่ เฟเดน
I'm visiting.
ฉันแค่มาเยี่ยม นะ
I should have lied.
ฉันน่าจะโกหกนะเนี่ย บ้าจริง เธอเป็นผู้อำนวยการคนใหม่กันเหรอ
Hold on!
รอเดี๋ยวนะ เรากำลังจะออกไปแล้ว เฮ้ยเราเป็นผู้อำนวยการเลยเหรอ คือเหมือนปืนเลือกเราใช่ปะแล้วเป็นผู้อำนวยการเลย โอเคเอาวะ นี่ไง โป๊ปหรือเปล่า
Director
ผู้อำนวยการ
Faden. Call me Jesse.
เรียกเจสซี่ก็พอแล้ว โอเค
Jesse.
เจสซี่
I'm Emily.
ฉันชื่อเอมิลี่นะ
Look, somehow this hostile force, this
ยังไงก็ เถอะ กองกำลังศัตรูนี้
hiss,
พวกฮิสสินะ
that word?
ใช่
Somehow the hiss managed to infiltrate the building
พวกฮิ สมันพยายามแทรกซึมเข้ามาในอาคารโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า
My name for it is
ถ้างั้นชื่อของฉันก็เป็นทางการแล้วสินะ
Hiss,
พวกฮิส
like the sound of
ก็เหมือนเสียงก๊าซพิษที่รั่วไหลเข้ามา
We're in full lockdown.
แล้วในช่วงล็อกดาวน์เต็มรูปแบบดูเหมือนว่าจะแพร่กระจายในทุก
Seems to have spread everywhere and everyone
คนทุกคนทุกแห่ง
protected by an HRA.
สำหรับทุกคนที่ได้รับการป้องกันจาก SAR แล้วก็คนพิเศษแบบเธอด้วย
And extraordinarily, you. You are the director.
เธอเป็นผู้อำนวยการแล้ว
That makes you special by definition.
นั่นทำให้เธอเป็นคนที่พิเศษตามคำ จำกัดความเ
Trench is no longer the director, obviously.
ห็นได้ชัดว่าเทรนไม่ใช่ผู้อำนวยการคนอีกต่อไป
I'm sorry, I'm talking too much.
ขอโทษ ทีที่ฉันพูดมากไปหน่อยนะ
This whole situation is just
สถานที่อย่างนี้มันมีอะไร อีกเยอะแยะ
a lot. Trench is dead.
เทรนเขาตายแล้วนะ
Shot.
โดนยิง
Ah. I found his body.
จะไปเจอศพของเขา
And the gun.
แล้วก็ปืนนั้น ด้วย
I tell her it looked like a suicide.
ฉันควรจะบอกเธอดีไหมนะว่ามันเป็นการฆ่าตัวตาย
Sir.
ปืน service นะ แล้วก็มันอาจจะฟังดูบ้านะ เขายังปรากฏตัวต่อหน้าฉันด้วย
Keeps appearing to me.
เขาพูดอะไรที่มัน
Saying things. It's hard to make out, but we need to cleanse the control.
ก็เดาได้ ยากนะแต่เขาบอกว่าให้ชำระล้างจุดควบคุม
Push the hiss out.
ผลักดันพวกฮิสให้ออกไป
The whole room shifted around.
ทั้งห้องเขาอยู่ดีทั้งห้องก็ขยับไปมาเลย
And you entered the building when it was already in lockdown before you were ever the director?
เธอเป็นคน ทำสินะแล้วเธอก็เข้ามาในอาคารที่มันเข้าสู่การล็อกดาวน์อยู่แล้วก่อนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการอีก
How?
ได้ไงกันเนี่ย
I'm not ready to tell her about you yet.
ฉันยังไม่พร้อมที่จะบอกเธอเรื่องนี้เลย
Ian.
ภารโรงบอกฉันมาน่ะ
<laughs> I love it.
โอ้ฉันเลยชอบจริงๆเลย นี่มันเหลือเชื่อจริงๆนะ
I can't even...
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
Look, Jesse,
ฟังนะเจส ซี่
I have a million questions.
ฉันมีเป็นล้านคำถามเลย
You probably have a million more.
แต่เธอก็น่า จะมีเป็นล้านๆเช่นกัน
Like, do you know my brother?
ก็เหมือนกับว่าคุณรู้จักน้องชายฉันสินะ
Not yet.
ยังหรอกเหรอ
But there's something I
แต่มีบางอย่างที่ฉันต้องขอให้เธอทำก่อนนะ
If you can cleanse
ถ้าเกิดเธอชำระล้างจุดควบคุมได้แล้วก็
then you can
เธอเองก็อาจจะรักษา ผู้ติดเชื้อหรือผู้ถูกยิงจากพวกอิสได้เหมือนกัน
cure those infected or possessed by this.
Because if that's possible,
เพราะถ้าเป็นไปได้
our options are
ตัวเลือกของเราต่างกันมากเลยนะ
very different.
Emily Pope.
เอมิลี่โพส
I don't know her.
ฉันไม่ รู้จักเธอเลยแต่ฉันชอบเธอเขาให้สิ
I like her already. She's the opposite of the faceless agency
เธอจะต้องตรงกันข้ามกับหน่วยงานที่ไม่มีตัวตนอย่างฉันที่เคยทำตำหนิเอาไว้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
But I can't trust her yet.
แต่ฉันก็ยังเชื่อใจเธอไม่ได้ หรอก
Or rather, the
สำนักงานพวกนี้เธอก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
Yes.
ได้สิ
I can try.
ฉันจะพยายาม โอเค
I'm speaking for you, of course. We can try it together.
โอเคเรามาพยายามด้วยกันเถอะ ได้เลยเพื่อน
Okay. You with me?
ไปกับพี่เลย น้อง
I did it before. Pushed the hiss out.
แต่ขอสำรวจนี่ก่อน ลองไปรักษาคน นี่เลยที่มันลอยๆอยู่ อ๋ออันนี้ก็คือโดนควบคุมแล้วเหรอ ยังไงเอ่ย ได้ไหม โอ้โห สำเร็จไหมเนี่ย โอ้หายไปเลยว่ะ
It didn't work.
โอ้มันไม่ได้ผล
Hiss has burrowed too.
พวกฮิสมันฝังรากลึกจนเกินไป
Ripping it out rips them apart.
ฉีกพวก มัน ก็มากับฉีกพวกเขาไปด้วย โอ้ ถ้าฮิสตายคนเขาก็ตายไปด้วยว่ะ
Jesse, over here.
โอเค
I can't cleanse them.
ฉันสามารถล้างพวกเขาไม่ได้เลย ฉันเห็น แล้วแหละ
But it's worth a shot.
มันคุ้มค่าที่จะลองดูนะ
Thank you, Director.
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเจสซี่ โอ้ยสู้เอ้ยไม่ใช่สู้ช่วยคนก็ไม่ได้
I'll risk it.
Listen.
ฟังนะ
The Bureau was involved in an
สำนักงาน มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
incident
ในบ้านเกิดของฉันเอง
town,
ในออร์ดิเนรี่ เมื่อ 17 ปีก่อน
17 years ago. The Bureau came in and
สำนักงานเข้ามาและครอบคลุมเรื่องทั้งหมด
I've been looking for this place.
ฉันตามหาที่แบบนี้มานานแล้ว
That's enough.
ก็พอได้แล้วแหละ
Maybe that's too much already.
บางทีนั่นอาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำ
I can't tell her
ยังบอกเธอเรื่องดีแลนกับคนอื่นๆต่อไม่ได้
I've seen mentions of the Alterworld events
ฉันเคยเห็นเหตุการณ์กล่าวถึงกรณีของเหตุการณ์อันเทอร์เวิร์สที่เกี่ยวข้องกันในออร์ดิเนรี
You were at Ground Zero
คุณได้อยู่ที่ศูนย์ตอนยังเป็นเด็กสินะ
It was one of the big ones
มันเป็นสิ่ง หนึ่งที่ใหญ่มากก่อนฉันจะทำงานที่นี่อีก
before my and very classified.
และมันก็เป็นความลับแบบสุดๆด้วย ล่ะ
I can try to dig out some old files.
ฉันพยายามลองขุดไฟเก่าๆมาให้เธอแล้ว
My boss, Casper Darling, would know, but
หัวหน้าของ ฉันแคสเปอร์ ดาร์ลิงน่าจะรู้ดี
he's missing.
แต่เขาสูญไป
I think he knew this was
ฉันคิดว่าเขารู้เรื่องแบบนี้ที่จะเกิดขึ้นหรืออาจจะแค่สงสัย
The HRAs, the
เขามากับ SIA
those amplifiers,
ฉันคิดว่ามันน่าจะพอช่วยเราได้
a few of us.
หรืออาจจะเราพวกเราด้วยซ้ำ
Director Trench would know.
แล้วเขาผู้อำนวยการเทรน
Trench.
เทรนนั่นแหละ
The ghost, or...
จะเป็นผีหรืออะไรก็ตามแต่ เขา พูดถึงสิ่งที่เรียก
He mentioned something called the hotline.
ว่าฮอสไลน์
Said I should find it.
บอกกับฉันว่าต้องหามันให้ได้
It's Another object of power like a gun, an old Bakelite telephone.
เป็นวัตถุแห่งมวลพลังอีกอย่างหนึ่งเช่น เดียวกับปืน มันเป็นโทรศัพท์แบ็คไลท์เครื่องเก่า สายตรง
Direct line of communication between the director and the board.
สื่อสาร ระหว่างผู้อำนวยการและคณะกรรมการ
Can talk to you more clearly.
บางทีเขาอาจจะคุยกับคุณชัดเจนกว่านี้ก็ได้นะ
Trench has years of
เทรนเขามีประสบการณ์มาโชกโชน
He might know how to destroy
เขาอาจจะรู้วิธีทำลายพวกฮิสก็ได้
Where is the hotline?
แล้วฮอตไลน์อยู่ที่ไหนล่ะ
It's kept in the communications department near the mailroom.
มันถูกเก็บไว้ในแผนก การ สื่อสาร
It's part of this sector, so he can access it even
มันเป็น ส่วนหนึ่งของที่นี่ เพราะงั้นแล้วเขาอาจจะเข้าถึงได้เลย
We'll get the door open for you.
เราจะเปิดประตูนั่นให้เธอเอง
Okay, that's my next step.
โอเคนั่นคือที่หมายต่อไปที่ฉันจะไป
That's Tomasi's department.
นั่นคือแผนกของทอมมารีเขาเป็นหัวหน้าฝ่ายสื่อสาร
He's the head of communications. I don't think he had an HRA.
ฉันไม่คิดว่าเขาจะได้รับ SRA นะ
He made a point about not wearing one earlier.
เขาไม่ ยอมรับมันแน่
Keep an eye out.
ระวังหน่อยก็แล้วกัน ไม่รับคนแปลกหน้าว่ะพวกเขาเรียกฉันว่าผู้อำนวยการ
Director. That's not me.
แต่นั่นไม่ใช่ ฉัน
I'm not a director.
ฉันไม่ใช่ผู้อำนวยการ
I'm not a leader.
ฉันไม่ใช่ผู้นำ
Why am I here?
ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่
I think you already know.
ฉันคิดว่าคุณรู้อยู่แล้ว
Yes, I came for my brother, but there are other reasons.
ใช่ละ ฉันมาตามหาน้องชาย แต่ก็มีผลอื่นด้วยนะ
I said I was looking for answers, but I never understand them.
อย่างที่ฉันบอกฉันกำลังตามหาคำตอบอะไรบางอย่าง แต่ฉันไม่เคยเข้าใจมันเลย
I'm not looking for proof.
ฉันไม่ได้มาหาข้อพิสูจน์
This is already more than enough.
แล้วนี่มันก็มากเกินไปด้วย
No matter what they told me all those years, I know
ไม่ว่าสิ่งที่พวกเขาบอกฉันมาเป็นยังไง รู้แค่ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องจริงแล้ว
it's real now. I didn't imagine this.
ฉันไม่ได้จินตนาการถึงเรื่องนี้เลย
I want to be a part of this world.
ฉัน ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้
What scares me shitless is that I finally found it.
อะไรคือ สิ่งที่ทำให้ฉัน กลัว ในที่สุดฉันก็เจอมันแล้ว
Only to see the Hiss
เพียงเพื่อดูพวกฮิส ทำลาย
destroy it all.
มันจนสิ้นซาก
I know this is all new.
ฉันรู้ว่านี่มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับ เธอนะเพราะงั้นอย่าเลี่ยงเลยที่จะถามในสิ่งที่เธออยากรู้
Don't hesitate to ask me anything. There are no stupid questions.
ไม่เอาคำถามงี่เง่าแล้วกัน
The door to the comms department is just outside the boardroom back in the lobby.
ประตู สู่แผนกสื่อสารอยู่นอกห้อง ประชุม กลับมาที่ล็อบบี้
They should have gotten it open by now.
พ วกเขาน่าจะเปิดได้แล้วล่ะ
Follow the signs to the mailroom.
ตามป้ายไปที่ห้องจดหมายเลยเธอไป
You can get to the hotline containment chamber through there.
ห้องที่ฮอตไลน์ได้ทางนั้นเลยล่ะ โอเคครับ
Good luck, Jesse. See you back here once you have the hotline.
โชคดีนะเจ สซี่แล้วเจอกันถ้าเธอเจอฮอตไลน์แล้ว
Thanks, Emily.
โอเคครับผม ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่เลย ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจ เปิดกล่อง มดอาวุธ คืออย่าง วินี่ไงอาวุธ โอ้ เฮ็ดอย่างอะไร ความรวดเร็วในการ โอ้อยากได้อันนี้มากกว่า อันนี้อะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร มดส่วนตัว ฟื้นฟูค่าพลัง ค่าสุขภาพ ค่าพลัง หลังการเก็บทรัพยากร เอานี้ก็ได้ อ่ะ โอเค ยังถือปืนไม่ได้ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ มันกดแล้วมันได้อะไร โอ้ย teleport ได้ มีเครื่องแต่งกายด้วยอ๋อแต่เราไม่มีชุดเลย อ่ะ โอเค น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะเริ่มต้นกันพอสมควรละ เดี๋ยวถ้ายังไงเรามาต่อกันใน part หน้ากันดีกว่านะครับ อันนี้ถือว่าเกริ่นให้ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ลาไปก่อน See you ครับ บ๊ายบาย